ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาอัปเดตความคืบหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวที่เป็นบ้านสวนนะ ตอนนี้ทำคันดินเสร็จแล้วนะ ที่จะขุดบ่อนะเห็นไหม นี่เป็นคันตรงนี้คันใหญ่ๆนะตีรอบตรงบริเวณที่จะทำเป็นสระนะครับนะ ตีเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้คาดว่าจะเอารถแมคโครนะครับมาขุด แล้วก็รถ10 ล้อมาย้ายดินในบ่อนี้ออกนะ ตอนนี้เราก็ได้ขอบได้คันเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นะอันนี้ก็ขุดเป็นแนวแล้วนะ ก็คือ อันนี้เป็นคันนะเสร็จแล้วก็ลงมาก็เป็นพักเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็ลงมาก็จะตรงนี้ก็จะจากตรงนี้ลงไปก็จะขุดเป็นบ่อนะครับนะ ก็ว่าจะขุดลึกประมาณสัก3หรือไม่ก็4นะ4 เมตรแต่ว่าลึกไปทางมุมทางด้านนู้นนะ เนี่ยด้านทางนู้นจะเป็นด้านก้นบ่อนะครับ ตรงนู้นนะเราเสร็จแล้วทีนี้ทางนี้ก็จะขุดมาแล้วก็จะไล่มาแล้วก็จะตื้นมาเรื่อยนะไอ้ตรงบริเวณที่รถจอดเดี๋ยวจะต้องถมดินนะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำศาลาริมน้ำนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะบ่อนี้ก็จะประมาณสักไร่หนึ่งนะ ใกล้เคียงอยู่นะประมาณไร่หนึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรเลี้ยงปลาได้นะครับนะ แล้วก็ขุดลึกไว้เลยนะครับนะ ตรงนี้ก็ขุดลึกเป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่ ดึง slope ละบางส่วน เดี๋ยวให้ดูเดินมาใกล้ๆ ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะต้องบินโดรนนะครับ โอ้น้ำนี่ ขุดลงไปประมาณสัก2 เมตรกว่าแล้วนะ น้ำออกแล้วนี่ เห็นไหม นี่น้ำออกแล้วนะครับนะโชคดีมากนะ แสดงว่าน้ำผิวดินไม่ได้ลึกมากนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าโอเคแหละนะ ถ้าน้ำผิวดินมันไม่ลึกมากปลูกต้นไม้ใหญ่มันก็จะโตเร็วอยู่นะครับ แม่ ดินลักษณะก็จะเป็นดินเหนียวนะ ดินเหนียวนะครับผสมหินเนี่ยเห็นไหมหินเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องขุดแล้วก็ดึง slope ยาวลงมา บริเวณนี้แหละจะลึกสุดนะครับนะตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะลึกสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบคันเนี่ยตีไว้ประมาณสัก2 เมตรนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ ปลูกเขาเรียกว่านะ สุดขอบตรงนี้จะเป็นสุดขอบที่ดินเห็นไหม นี่ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นที่นะตรงนี้จะเป็นขอบ เป็นขอบขึ้นมานะ ป้องกันอะไรป้องกันเวลาฝนตกแล้วน้ำจากที่อื่นมันไหลเข้านะ ก็ควบคุมเขาเรียกว่านะ control น้ำเอาไว้นะครับนะ เพราะถ้าไม่งั้นถ้าสมมติว่ามันขุดอะไร มันขุดต่ำไม่ทำคันเอาไว้เวลาฝนมันตกมากๆเนี่ยที่ตรงนี้บริเวณที่ผมยืนอยู่มันจะต่ำถ้าไปทางนู้นมันจะสูงนะ แล้วเดี๋ยวถ้าไม่มีขอบไม่มีคันน้ำมันจะไหล แล้วมันรวมกันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะท่วมบ่อนะครับเลยต้องทำเป็นคันเอาไว้นะ กันเอาไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ป้องกันแบบว่า ดินเดินอะไรมันลงไปในบ่อด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันไหลทุกอย่างมันลงไปในบ่อก็เรียบร้อยครับนะ ก็เลยต้องขุดเป็นคันก็กว้างไว้ประมาณสัก2 เมตร นะครับเดี๋ยวนี้จะตกแต่งอีกทีหนึ่งนะ ตกแต่งอีกทีหนึ่ง แล้วนี่ก็เริ่มเห็นไหมเริ่มขุดเริ่มเห็นแล้วนะ มาแล้วก็ไปทางด้านนู้นตรงรถนะ ที่จอดรถอยู่นะครับ ก็ได้ใหญ่พอสมควรนะผมว่า บ่อนี้ไร่หนึ่งน่าจะลงกระโห้ได้สัก400ตัวเดี๋ยวจะลงปลาคาร์ฟด้วยนะลงปลาคาร์ฟ นะครับแต่เดี๋ยวมันต้องไม่ใช่ปีนี้นะ น่าจะเป็นปีหน้านะครับเพราะปีนี้ขุด ปีหน้าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับโมเดลโคกหนองนาเริ่มที่สระ น้ำคือชีวิตนะมีน้ำมันก็ทำอย่างอื่นได้อีกสบายครับ เริ่มที่สระก่อนโอเคครับวันนี้ก็จะอัปเดตความคืบหน้าประมาณนี้ครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับจากปั้นคันเสร็จวันนี้ก็ส่งทีมงานเข้ามาแล้วครับผมนี่ ขุดนะครับ ขุดสระ เริ่มวันแรกครับ มีแมคโครมา2คันแต่รถ10ล้อมีแค่คันเดียวมีแมคโครมา2คัน10ล้อ2ขุดจากนี้นะครับ ขุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ย้ายไปถมทางด้านนู้นนู่นนะ เป็นยังไงโอ้เก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะอันนี้ก็เป็นอะไร อิสุล็อกกี้นี่ไอ้ร็อกไอ้ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะเป็นเกียร์ฟูลเลอร์แล้วนะงานดินนี่ชิลเลยนะครับนะอัตราทดเหลือเฟือนะครับถ้าติดก็มีรถแมคโครดันตูดอยู่นะเพราะกระบะทำหนานะ ปกติวิ่งหินนะวันนี้มาวิ่งดินนะครับ ส่วนในนี่ขวัญใจบ่อดินมหาชนเลยวันนี้มีตัวไหน ก็คงจะหนีไม่พ้นมิตซูบิชิฟูโซไอ้หลงโอ้ยไอ้หลงไอ้หลง คงเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับถึงแม้รถจะเก่าไม่ต่ำกว่าอายุอานามถ้าเป็นรุ่นไฟกลมก็เข้าปีที่30ได้นะ ตั้งแต่ยุค80เอ้ยตั้งแต่ยุค90นะ90นะครับ30ปีอะนะแต่เป็นยังไง ไอ้หลงนี่ ฉายาว่าราชาบ่อดินนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ มาเพราะคุณภาพล้วนๆนะครับ มิตซูบิชิฟูโซ รับรองได้เลยว่างานบ่อดินนี่ต้องยกให้เขานะครับนะเก่าแต่ก็ยังคงเก๋าอยู่ครับผมนะอาจจะไม่ได้แรงเท่ารถรุ่นใหม่ๆแต่ว่า ก็ถือว่าก็ยังเห็นตามบ่อดินเยอะอยู่นะครับวันนี้อ่ะโอเค ไล่ขุดละเดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันว่า กี่วันเสร็จแต่จากที่ถามทีมงานแล้วก็ว่าประมาณสัก2 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์เสร็จฝั่งทางด้านนี้ที่รถแมคโครยืนอยู่ตรงนี้จะขุดให้ลึกเลย ว่าจะเอาสัก 4-6 เมตรนะครับหรือไม่เดี๋ยวดูก่อนพิจารณาถ้าดินไม่พออาจจะต้อง ถ้าดินไม่พอถมมันจะต้องสุดบูมนะ8 เมตรนะครับนะลึกไปเลยเพราะเราจะเลี้ยงปลาใหญ่นะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็จะเป็นอัปเดตความคืบหน้า EP 2 ครับผมงานขุดบ่อเริ่มเดินแล้วครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ